มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เขมรไม่พอใจหนักแห่บุกรื้อรั้วหนามหีบเพลง หลังไทยสั่งย้าย 170 ครัวเรือน 4 กันยายน 2568 เพจ Army Military Force ได้โพสต์ข้อความ ที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ซึ่งขณะนี้เหตุการณ์อยู่ในช่วงชุลมุนวุ่นวายเป็นอย่างมาก โดยทางเพจได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เมื่อเวลา 9:50 น.ขณะนี้ทหารเขมร เกณฑ์ชาวบ้านกดดันทหารไทย ที่บ้านหนองจาน หนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว หลังผู้ว่าจังหวัดสระแก้วออกคำสั่งย้าย 170 ครัวเรือนเขมรลุกล้ำพื้นที่ในไทย ต่อมา 10 นาฬิกาทหารเขมรนำชาวบ้านพร้อมด้วยท่อนไม้ครบมือ ประท้วงค้านการสร้างรั้วกั้นประเทศ แล้วก็กดดันขับไล่เจ้าหน้าที่ทหารไทย ที่ประจำการอยู่บนดินแดนของไทยณบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว เหตุการณ์นี้มีขึ้นหลังจากผู้ว่าสระแก้วออกคำสั่งย้าย 170 ครัวเรือนเขมรลุกล้ำพื้นที่ไทย 10:18 นาทีชาวบ้านเขมรพร้อมด้วยท่อนไม้ครบมือยังคงเดินหน้าประท้วงคัดค้าน การสร้างรั้วกั้นประเทศไทยและกดดันขับไล่ทหารไทยออกไป จากแผ่นดินของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง แต่ฝ่ายทหารไทยยังคงยืนหยัดทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตย และจะไม่ยอมให้พวกเขมรเข้ามาอ้างสิทธิ์บนผืนแผ่นดินไทยอีกต่อไป 10:22 นาทีผู้นำชุมชน ร่วมกับทหารเขมร ชาวบ้านใกล้เคียงมายังพื้นที่ต่อเนื่องเพื่อประท้วงคัดค้านการสร้างรั้วกั้นประเทศแล้วก็ขับไล่ทหารไทยประจำการที่ชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว พบว่าชาวบ้านมีท่อนไม้ครบมือ แต่ทหารกัมพูชาไม่ได้ห้ามปรามแต่อย่างใด ขณะที่ชาวบ้านเขมรประท้วงคัดค้านการสร้างรั้ว กดดันขับไล่ทหารไทยที่ประจำการอยู่ผืนแผ่นดินไทย ไปให้พ้นจากพื้นที่บ้านหนองจานอย่างต่อเนื่อง 10:58 นาทีชาวบ้านเขมรพร้อมด้วยท่อนไม้ครบมือบุกรื้อลวดหนามหีบเพลง พร้อมโห่ตะโกนขับไล่ทหารไทย และใช้วาจายั่วยุหยาบคายประท้วงคัดค้านการสร้างรั้วกั้นประเทศไทย โดยฝ่ายไทย ตามคำสั่งของทหารกัมพูชา อย่างไรก็ตามสถานการณ์ยังคงอยู่ในความตึงเครียดนะคะ หากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ